กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ ตอนที่ 5 เรื่องขย้ำรักซาตานร้าย ตอนจบแล้วนะคะ ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ งานแต่งงานถูกเนรมิตขึ้นมาอย่างสวยงามในโรงแรมชื่อดังในกรุงเทพมหานคร แขกเหรื่อทั้งสองฝ่าย ทั้งชายและหญิงมากันอย่างคับคั่ง ผู้คนในงานต่างกล่าวขานกันไปทั่วงานว่า คู่บ่าวสาว หล่อ สวย และเหมาะสมกันยิ่งนัก พิธีการทุกอย่างผ่านไปด้วยดี จนถึงการส่งตัวเข้าห้องหอ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายให้คำอวยพร คู่บ่าวสาวให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง เสียงปิดประตูล็อกกลอนลง คู่บ่าวสาวอยู่กันสองต่อสอง สิ่งที่ภาคินคิดไม่ถึงว่าเจ้าสาวจะกล้าทำก็คือ การถอดชุดแต่งงานออก จนไม่เหลืออะไรติดกาย แล้วก้าวเข้ามาหาเขา พร้อมกับถอดชุดสูทของเขาออก และปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตออกทีละเม็ด ทีละเม็ด มันช่างกระตุ้นอารมณ์ของภาคินให้ตื่นเต้น มือไม้ของภาคินก็ลูบไล้ไปตามร่างกายของเจ้าสาว ทั้งคู่สบตากันหวานเยิ้ม ก่อนที่ภาคินจะดันร่างของภรรยาสาว ให้ถอยหลังไปจนหยุดยืนชิดขอบเตียงกว้าง ไม่ต้องบอก จันพราวทิ้งตัวลงบนที่นอนนุ่ม และดึงมือชายหนุ่มให้ทาบทับร่างกายลงมาติดๆ จากนั้นทั้งสองก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของร่างกาย ที่ธรรมชาติพึงสร้างมา เมื่อเกมรักจบลง ทั้งคู่ตระกองกอดกันหลับไปอย่างมีความสุข 3 วันถัดมา จันพาก็เก็บกระเป๋าเพื่อลงไปเป็นนายหญิงที่ชุมพร ทั้งคู่ขับรถกันไปกันเอง และแวะจอดฮันนีมูนตามจังหวัดต่างๆที่ผ่าน ไม่รู้ทำไม ภาคินจึงมีอารมณ์เหินได้มากถึงขนาดนี้ และตัวจันพราวเองก็เปลี่ยนไป ยิ่งมีสามี หญิงสาวก็ยิ่งดูมีน้ำมีนวล แค่คิด ความแข็งแกร่งกำยำของภาคินก็กำลังจะตื่นตัว เที่ยงคืน เขากำลังขับรถ และทางเงียบ มืด แล้วก็สงบ ชายหนุ่มจับมือภรรยามาวางที่น้องชายของเขา และส่งสายตาเว้าวอน จันพราวรับรู้ถึงอารมณ์ของสามีได้เป็นอย่างดี จันพราวช่วยสามีด้วยมือ และ ภาคินทนไม่ไหว จึงจอดรถลงข้างทางในป่าสวนยาง ก่อนที่ภาคินจะเปิดประตูหลังรถ และดันร่างภรรยานอนลง ไม่นานเกมรักของทั้งสองก็เริ่มขึ้น และจบลงอย่างมีความสุข ทั้งสองตะกองกอดกันอยู่ทางด้านหลังรถ พราว ผมไม่รู้ทำไมผมอยู่ใกล้คุณทีไร ผมถึงมีความต้องการทุกเวลา ทุกสถานที่ ผมรักคุณมากนะพราว เขาบอกรักภรรยาที่ยังไม่ถอดถอนตัวเองออกมา ทั้งคู่แต่งตัวเรียบร้อย และขับรถมาจนถึงบ้าน ความอยากและกระหายในตัวของภรรยาไม่ได้ลดลงไปเลยสักนิด ภาคินยังคงเฝ้าเพียรเรียกร้อง เอาจากภรรยาสาวไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งจันพราวก็ไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้ง นี่ละมั้ง ถึงมีคำว่า ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ จะถอนตัวไม่ขึ้น ภาคินจัดงานเลี้ยง งานแต่งที่บ้านเกิดอีกรอบ สำหรับญาติที่ไม่ได้ไปงานแต่งที่กรุงเทพอย่างเป็นกันเอง ผ่านไป7 เดือน ภรรยาสุดสวยของภาคินก็ตั้งครรภ์ คุณคินคะ พราวท้องอยู่นะคะ พราวอนุญาตให้คุณไปมีคนอื่นได้ค่ะ ไม่เอา นะพราว นะ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำรุนแรงจนถึงลูก นะครับ อีกอย่าง หมอก็บอกว่าทำได้ คุณอย่าใจร้ายกับผมเลยนะครับ จันพราวส่ายหัวให้กับสามีขี้อ้อน ก็ตั้งแต่แต่งงานจนท้อง ดูเหมือนว่าภาคินยิ่งหื่นกระหายในตัวของภรรยาสาวมากขึ้น ให้ไปมีคนอื่นก็ไม่ยอม <sighs> เสือสิ้นลายกลายเป็นแมวขี้อ้อนจริงๆ ไม่คิดว่าการตัดสินใจยั่วในครั้งนั้น จะนำพาความสุขมาให้จนถึงทุกวันนี้ ผ่านไป9 เดือน จันพราวก็คลอดลูกชายออกมา เป็นโซ่ทองคล้องใจ สายตาของภาคินไม่เคยมองใคร และไม่คิดจะนอกใจภรรยา ชิดชาติยังคงเป็นเพื่อนรักของจันพราวเสมอ ต้องขอบคุณเพื่อนพี่ชายที่เป็นกามเทพชักนำให้เจอผู้ชายดีๆอย่างสามีในวันนี้ ทั้งคู่หมั่นเติมความรัก ให้ซึ่งกันและกัน และสิ่งสำคัญคือลูกน้อยที่กำลังจะเติบโต เขาทั้งสองจึงทุ่มเท ช่วยกันดูแลลูกรักกันอย่างเต็มที่ จันพราวรักสามีคนนี้ถึงแม้ว่าจะเหินไปนิด แต่ก็สามารถพิชิตใจจันพราวได้ตลอดกาล จบบริบูรณ์แล้วนะคะ เรื่องขย้ำรักซาตานร้าย ช่วงนี้ งานเยอะนะคะ ไม่ค่อยได้ทำได้เขียนอันนี้ แบบก็นั่งเขียนไปแล้วก็ <laughs> จริงๆเขียนเอาไว้นะ แล้วทีนี้ลงไปแล้ว ท่านอยู่ก็ ออกมาเตือนอีกแล้วนะคะว่า มันเป็นเรท18บวก อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องลบทิ้ง แล้วก็ ตัดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยสั้น จริงๆเขียนไว้ตั้ง 3-4 หน้ากระดาษแล้ว แต่มันไม่ได้ ทุกวันนี้นะคะ ทำ YouTube ทำยากมากเลยนะคะ มันไม่เหมือนเมื่อ2ปีที่แล้ว YouTube ออกกฎ ออกมาใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เพื่อนๆพี่ๆที่ทำช่อง YouTube ก็มีมาบอกเหมือนกันว่าช่องบินก็เยอะ แต่แอดก็ ไม่ได้ดูเนาะ ไม่ได้เข้าดูเหมือนกันก็ แต่แอดดูช่องที่เคย ลงเรื่องเล่าเรื่องอะไร นิยายก็ยังอยู่นะ ไม่รู้ว่าช่องไหนบินเนาะ หรืออาจจะหมายถึงช่องที่ทำใหม่ ที่ทำเกี่ยวกับแนวเรื่องเล่านิยายอะไรอย่างเงี้ย เฉพาะช่องที่ทำใหม่นะคะ อาจจะแบบว่าบินหรือไม่ผ่าน เพราะไอ้ช่องที่แอดเคยทำมา อันนั้นก็ เวลาใกล้จะผ่านแล้วนะคะ ก็บินนะคะ ช่องบิน คือ YouTube มันออกกฎมาแล้วแบบว่า ไหนจะเรื่องรายได้ ไหนจะเรื่อง ชุมชนกฎชุมชนอะนะ เรื่อง กฎ18บวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องแบบนี้มันไม่ให้เลยนะคะ YouTube ตอนเนี้ย รายได้ก็เห็นมันบ่นกันเนาะ แบบว่ารายได้นี่ลดลงแบบฮวบฮาบฮวบฮาบเลย จากที่เคยได้วันละ 5-6 เหรียญ หรือว่าเป็น10เหรียญเงี้ย ก็เหลือวันละ2เหรียญ เหรียญ2เหรียญอะไรอย่างเงี้ย มีมาบ่นให้ฟังเยอะเหมือนกันค่ะ แอดก็รับฟังไปนะคะ ก็คนเคยแบบว่า ทำมาด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้แอดจริงๆแอด ก็ทำงานประจำนะคะ แล้วก็ มันไม่ค่อยได้มีเวลากลับมาก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ง่วงแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำแล้วอีกอย่างช่องเนี้ยถ้าเกิด ลงเป็น 18 บวกแบบจัดๆอีกรอบหนึ่งก็คือ ช่องบินเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดเหลือง ติดเหลืองอยู่หลังบ้านอยู่ตอนนี้คือมันแจ้งเตือนมาแล้วแหละว่าถ้าเกิดคุณทำผิดอีกครั้งก็คือช่องบินเลย <laughs> นั่นก็เลยแบบว่า จะทำต่อดีไหมวะหรือจะอะไรวะเนี่ยมันคิดไม่ออกเลยมันไม่มีกำลังใจแต่ตอนนี้ยังไม่ผิดกฎนะพยายามจะไม่ให้ผิดกฎมันก็ยังช่องมันก็ยังอยู่นะคะ แต่อาจจะลงแหละแต่นานๆทีอาจจะลงทีก็ ถ้าช่องไม่ไปไหนก็คงจะได้ฟังกันเรื่อยๆแหละค่ะแต่ว่าก็คงจะไม่ถี่ๆเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะบุญรักษาเทวดาอวยพรขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ